โธ่โธ่ถีบแม่บ่โธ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 ่ถีบแม่บ่โธ่โธ่โธ่ถีบแม่บ่โธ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 ่ถีบแม่บ่โอ้โธ่โธ่โธ่โอ้เออโอ้โอ้ถีบแม่บ่โอ้หืมโอ้ถีบแม่บ่มึงหืมหืมนอนฝิงแดด อาบแดดปานฝรั่งแท้มึงสิเอาสีใดมึงเอาสีแทนหรือสิเอาสีมอมแมมคือเก่ามุมๆนี่บ่ <laughs> โอ้โอ้ถีบแม่เลยเว้ยโอ้โอ้โอ้เสือเลยเนี่ย เสือเลยเนี่ย ถีบแม่เลยเว้ยนอนฟิงแดดสบายใจเฉิบเลย